สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามชมรายการทางช่อง YouTube เน้นเที่ยวเน้นกินของผมแอนโทนีนะครับ วันนี้ผมให้พาท่านมาเมืองเมืองหนึ่งของ สหพันธรัฐเยอรมนีนะครับ เมืองนั้นอยู่ใน รัฐ บาวาเรียนะครับ ชื่อว่าเมือง Würzburg ครับ เมือง Würzburg เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมที่สวยงามหลายที่มีปราสาทบนยอดเขานะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ติดตามผมมาครับ ที่นี่ครับ ที่แรกที่เราพามาชมนี่นะครับ คือ เป็นศาลากลางเมืองนะครับ ที่ ใหญ่โตมากครับเห็น ยอดนะครับ จะแตกจากต่างจากที่อื่น ตัวนี้อาคารนี้ก็มีอายุอยู่น่าจะเป็นหลายร้อยปีนะครับ โดยเป็นฟิลิปนะครับ แต่ที่นี้คือไม่ใช่โบสถ์ นะครับ ตอนนี้ก็ปิดอยู่ในช่วงโคโรนานะครับ อาคารจะรูปทรงเป็นศิลาแลงสี แดงนะครับ เป็นศิลาลักษณะของศิลาแลง จะมียอดหอคอยนะครับ สูง หลายที่จะเห็นโดดเด่นมาก ไงเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับ จะเป็นจัตุรัส Würzburg เจวิสนะครับ คือศูนย์กลางธุรกิจนะครับ เป็นเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจของ Würzburg เมือง Würzburg นี่นะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 13 ครับ จะมี ตลาดนัดนะครับ บริเวณตลาดนัดแล้วก็จะมีรถพวก food truck นะครับ มาขายของบริเวณนี้ครับ นั่นจะเป็นเสากลางเมืองครับ รอบๆก็จะมีศูนย์ร้านค้าต่างๆ ให้ชมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาชมสถานที่ต่อไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นสะพานนะครับ ข้ามแม่น้ำนะครับ เป็นสะพานเก่าอายุ หลายร้อยปีนะครับ จะมีรูปปั้น อยู่สองฝั่งครับ ข้างบนนู้นก็จะเป็นปราสาทนะครับ เราเห็นปราสาทโบราณเขาเรียกว่า castle นะครับมันจะมีอยู่สองปราสาท โอ้โห ปราสาทนู้นนะครับสีขาวหนึ่งที่ไกลๆนู่นนะครับ แล้วก็ปราสาทนี้นะครับสองปราสาท นี่ก็เป็นแม่น้ำ สวยงามมากครับสำหรับเมืองนี้นะครับ Würzburg น้ำแรงมากครับ เป็นความแรงมาจากความต่างของระดับน้ำนะครับจากสองฝั่งในสองฝั่งณเวลานี้อากาศเย็น4 องศานะครับยังไม่มีหิมะนะครับ นี่ครับ ทำน้ำเป็นสองระดับนะครับ สวยสวยจริงๆครับสำหรับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพยายาม ที่จะพาขึ้นไปชมบนปราสาทนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่เหมือนจะได้ยินว่าปราสาทนี่จะปิดอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวจะลองพยายามดูนะครับ นี่นะครับเป็นทาง เข้าออกปราสาทนะครับเป็นทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในบริเวณครับ
มาง่ายเลยนะซื้อตั๋วปั๊บ เอาวัน
ถึงตัวปราสาทนะครับ จะมีชื่อบอกอยู่ มาเลนเบิร์กฟอสเตดนะครับ เขาเรียกว่า Residence นะครับที่นี่ น่าจะประมาณว่าเป็นชื่อว่าปราสาทมาเรียนครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับ ต้องขึ้นบันไดอีกเยอะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก โอ้โหปิดทางเดินปิด เสียใจด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้คงพาขึ้นไม่ได้ เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเขาปิดไว้ แต่ ทางนี้ปิดนะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินบนไปทางด้านนู้นดูนะครับ พอเห็นคนอยู่ข้างบนไหวๆ นี่ครับตัวปราสาทใหญ่โตมาก และแล้วเราความพยายามเราก็ถึง ทางเข้าปราสาทชั้นบนจนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับว่ามียังไงมีอะไรบ้าง เหนื่อย ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆ ทาง ทาง ทางวก นี่นะครับเราก็มา บริเวณภายนอกของตัวปราสาท เดี๋ยวก็จะพาชมบริเวณรอบๆนะครับ ดูเลยครับจะมีหลายร้อยห้องมาก ทางภายนอกปราสาทนี้เราก็จะเห็น บ้านเมืองอยู่ที่ในมุมสูงนะครับ
ในสะพานที่เราข้ามมา อันนี้
ใช่
เดี๋ยวลงมาด้านนี้
นี่ครับเราก็ขึ้นมาถึงบริเวณหน้าปราสาทแล้วนะครับทางเข้าของด้านหน้าของปราสาท เหมือนจะเข้าชมได้นะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปชมด้านในครับ และนี่นะครับก็เป็นบริเวณข้างภายในนะครับ ของตัว อาคารครับ ภายในบริเวณตัวปราสาทด้านในครับ จะมีป้อมปราหอคอย ดูข้างบนจะมีลาพันเซลอยู่ไหมเนี่ย ห้องข้างบนน่ะ หรือจะเป็นที่ซ่อนจักรของเจ้าหญิงนิทรา ปรากฏว่าถ้าภายในเราเข้าชมไม่ได้นะครับ เราก็จะมาชมได้แค่ภายนอก ของอาคารตรงนี้นะครับแต่เป็นตัวปราสาทด้านในครับ นี่เราจะเห็น โบสถ์ที่อยู่ภายในปราสาทนะครับ ทำพิธีกรรมทางศาสนา และเราเห็นรูปปั้นข้างบนนะครับเป็นนางฟ้า ถือดวงแก้วนะครับก็เหมือนกับ คล้ายๆแม่ขลานะครับลอกแก้ว และทางนี้นะครับก็คืออีกส่วนหนึ่งของทางด้านปราสาทนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นคือมิวเซียมนะครับคือพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้าเขาเปิดจะพาเข้าไปชมนะครับแต่ถ้าเขาไม่เปิดก็เข้าไม่ได้ แต่เดี๋ยวจะลองเข้าไปติดต่อดูก่อนนะครับว่าเขาจะให้ชมหรือเปล่า ปรากฏว่าทางพิพิธภัณฑ์นะครับไม่อนุญาตให้เข้าชมนะวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมที่อื่นแล้วกันนะครับเป็นเพื่อการชดเชย จะเปิดสะพานน้ำแล้วใช่ไหม เนี่ยครับดูนะครับเรือขนส่งสินค้านะครับระบบการจัดการ ร่องน้ำลึก ว่าเขาจะจัดการยังไงกับเรือลำใหญ่ขนาดนี้ ไม่เปิดนะ
คอยดู
จอดแล้วเรือเริ่มจอดแล้ว เปิดปล่อยน้ำจากข้างล่าง จอด